ติดใจวิวค่ะ เลยต้องเก็บภาพอีกทีให้ยาวกว่าเดิมค่ะ มองไปก็เห็นเกาะ <laughs> แล้วก็ทะเลทะเลทะเล นั่นก็น้ำนี่ก็ฟ้าอะไรประมาณนี้ นี่ก็คอนโด <laughs> ค่ะ ก็มองไปทางนี้ก็จะเป็นทางด้านทิศตะวันตกนะคะ ยังหรอกกว่าจะได้เห็นอาทิตย์ตกน้ำ ตรงนี้ก็เป็น safe zone ที่เขาได้ทำไว้นะคะ ข้างล่าง คือเขากั้นเอาไว้สำหรับจะลงเล่นน้ำได้อะไรอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆก็คงจะลงไปเล่นน้ำกันที่ทะเลค่ะ เพราะว่าเขาค่อนข้างจะหงุดหงิดถ้าฝนตกไม่ได้ลง อ่า ตรงนี้ก็เป็น เป็นวิวทิวทัศน์ที่มองออกมาจากระเบียงห้องนะคะ ชอบค่ะ ก็ถึงแม้จะเดินไม่ค่อยคล่อง แต่ก็สามารถได้ยืนถ่ายรูปให้พี่น้องได้เห็นบ้างนะคะ